สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้ครูก็จะมาทบทวนความรู้เรื่องการถ่ายโอนความร้อนในชีวิตประจำวัน อ่า การถ่ายโอนความร้อนคืออะไร การถ่ายโอนความร้อนนะคะ มันก็คือการถ่ายโอนความร้อนจากที่ที่มันร้อนไปสู่ที่ที่มันเย็นนั่นเอง อ่ะ อย่างในตัวอย่างรูปภาพที่ครูเอามาประกอบนี่ นั่นก็คือการย่างหมูใช่ไหม อืม อ่ะ ตอนแรกหมูดิบๆเนี่ย มันยังไม่มีความร้อนเลย ใช่ไหม มันยังดิบๆอยู่เลย ทีนี้มันเอาความร้อนมาจากไหนอ่ะ ความร้อนมันก็จะมาจากเตาใช่ไหมคะ มันส่งผ่านมาเรื่อยๆจนถึงเนื้อหมู พอมันถึงเนื้อหมูทางด้านล่าง มันก็ส่งต่อมายันเนื้อหมูทางด้านบน ให้มันมีความสุกที่เท่ากัน ค่ะ อ่ะ อันนี้คือการถ่ายโอนความร้อนแบบคร่าวๆ อ่ะ อย่างที่เมื่อกี้ครูพูดไปนะคะ การถ่ายโอนความร้อน ก็คือการถ่ายโอนความร้อนจากบริเวณที่มันร้อนไปที่ที่มันเย็น ทำให้ตรงที่ที่มันเย็นเนี่ยมี มี อ่า ความร้อนขึ้น ตัวอย่างนะคะ อันนี้นะคะครูจะ อ่า เอาอนุภาค อันนี้เป็นของแข็งของเหลวแก๊สเนี่ย ให้นักเรียนทาย อ่า มันเป็นของแข็งใช่ไหม เพราะว่ามันเรียงตัวกันชิด เอ่อ มันเรียงตัวกันเป็นระเบียบใช่ไหม อืม ความจริงอะมันเรียงตัวชิดกันกว่านี้นะคะ แต่ว่าที่ครูทำให้มันห่างๆกันเนี่ย เพื่อที่จะว่าทำให้นักเรียนเนี่ยเห็นได้ชัด จริงๆมันชิดกันนะลูกนะ เนี่ยมันชิดอยู่ชิดติดกันอย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้นักเรียนสังเกตไหมว่า ไอ้ตรงอนุภาคสีแดงเนี่ย มันคืออนุภาคที่มันได้รับความร้อนเนาะ นี่ครูให้ความร้อนไปตรงอนุภาคสีแดงนะคะ แต่ตรงสีเขียวเนี่ยมันเป็นอนุภาคที่มีอุณหภูมิเย็นกว่านะคะ ทีนี้เมื่อสีแดงเนี่ยมันได้รับความร้อนแล้วใช่ไหม มันก็ถ่ายโอนไปเรื่อยๆ ถ่ายโอนไปเรื่อยๆ จนไอ้สีเขียวเนี่ยมันมีความร้อนเพิ่มมากขึ้น และเท่ากับสีแดง อืม สีแดงเนี่ยมันถ่ายโอนความร้อนไปให้สีเขียว จนสีเขียวเนี่ยมันมีความร้อนเพิ่มมากขึ้น นั่นเองจากที่มันไม่มีความร้อนเลยนะคะ อันนี้เรียกว่าการถ่ายโอนความร้อน ซึ่งการถ่ายโอนความร้อนนะคะ มันก็มีอยู่สามแบบ นั่นก็คือ หนึ่ง หนึ่งนะคะ โอ้โอ ปากกามันไม่ใหญ่เลย หนึ่ง หนึ่ง การนำความร้อน สอง การ พา ความ ร้อน สาม การ แผ่ รัง สีความร้อน อ่า ซึ่งเราจะมาดูแต่ละแบบกันนะคะว่าเออมันเป็นยังไง มันแตกต่างกันยังไงทั้งสามแบบนี้ อ่ะ เรามาดูแบบแรกกันก่อน ก็คือการนำความร้อนภาษาอังกฤษอ่านว่า heat conduction นะคะ ซึ่งการนำความร้อนเนี่ย มันจะแตกต่างกันไปตามสสารแต่ละสถานะ อ่า แสดงว่า การนำความร้อนเนี่ย มันนำได้ ทุกสถานะเลยใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นของแข็งของเหลว แก๊ส ใช่ไหมคะ อ่า เรามาดูว่าการนำความร้อนมันนำยังไง อ่ะ ครูยกตัวอย่างนะ เอาหม้ออันนี้มา หม้อเนี่ย มันจะมีทั้งตัวนำความร้อน แล้วก็ฉนวนความร้อนใช่ไหม อ่ะ เราคงทราบกันมาบ้างแล้วแหละ อ่ะ ตัวนำความร้อนคือมันสามารถนำความร้อนได้ดี ส่วนฉนวนความร้อนนั้นน่ะ มันคือไอ้ตัวที่มันนำความร้อนไม่ดีหรือเราจับแล้วเราไม่รู้สึกร้อนนั่นเอง อ่ะ ถ้าครูถามว่าตรงนี้มันเป็นฉนวนหรือเป็นตัวนำ นักเรียนจะตอบว่ามันคือ ตัวนำใช่ไหม เพราะว่าเวลาเราจับตัวหม้อหรือว่าตัวฝาเนี่ย เราจะรู้สึกร้อน แต่ถ้าเราจับไอ้ตรงจุกยางนี่ล่ะลูก เนี่ย ตรงเนี้ย จุกยางหรือว่าไอ้ตรงหูหม้อเนี่ย เออ หูหม้อเนี่ย เราจะรู้สึกไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันคือฉนวนความร้อน มันจึงนำความร้อนได้ไม่ดี เราจึงจับแล้วไม่รู้สึกร้อนเท่าไหร่นั่นเองนะคะ อืม ทีนี้เรามาดูตัวหม้อ เราบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นตัวนำใช่ไหม แล้วมันนำยังไงอะ ตัวสแตนเลสนี้ใช่ไหม เป็นตัวนำ สแตนเลสนี่เป็นของแข็งใช่ไหมคะ อ่า เป็นของแข็งมันก็จะเรียงตัวแบบเป็นระเบียบเลยใช่ไหมคะ อันนี้ครูก็จะวาดอนุภาคของของแข็งเนาะ มันเรียงตัวกันเป็นระเบียบแบบนี้ เรียงชิดติดกันอย่างนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เวลา เวลา อืม การ ถึงการนำความร้อนปุ๊บ เราจะจุด จุดไฟตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ พอจุดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวครูขอ อ่ะ จุดไฟ จุดไฟ อ่ะ ข้างล่างนะคะ มันก็จะได้รับความร้อน อ่ะ ก่อนเนาะ อ่ะ อนุภาคข้างล่างตูดหม้อเนี่ย จากนั้นไอ้อนุภาคแถวแรกเนี่ย มันก็จะส่งต่อ สั่นแล้วส่งต่อความร้อนไปยังแถวที่สอง อ่ะ แล้วก็ส่งต่อไปยังแถวที่สาม จนมันร้อนไปถึงหูหม้อตรงนี้เลย สั่นต่อมาเรื่อยๆ อ่า ที่มันสั่นเพราะว่าอะไร เพราะว่าอนุภาคของของแข็งเนี่ยมันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ เห็นไหม ถ้าอนุภาค ถ้าอนุภาคตรงเนี้ยจะเคลื่อนที่นะ มันก็จะติดข้างบน มันก็จะติดข้างๆ อ่ะ แสดงว่ามันเคลื่อนที่ไปไหนไม่ได้เลย การนำความร้อนจึงเกิดกับตัวกลางที่มันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ตัวกลางไม่เคลื่อนที่ ของเหลว เอ้ย ของเหลวกับแก๊ส มันก็สามารถนำความร้อนได้เหมือนกัน เช่นเดียวกัน มันต้องไม่เคลื่อนที่นะคะ เราถึงเรียกว่าการนำความร้อน อ่า มาแบบที่สอง การพาความร้อน Heat convection มันแตกต่างอะไรกับการนำความร้อน อ่า ชื่อมันบอกว่าพา พาเนาะ มันก็ต้องมีคนพาไปใช่ไหม พาความร้อนไป อ่า เพราะฉะนั้นการพาความร้อน มันก็คือการถ่ายโอนความร้อนไปพร้อมกับการเคลื่อนที่ของอนุภาค จากที่ร้อนไปสู่ที่เย็น อ่า เมื่อกี้เราดูตรงหม้อไปแล้วใช่ไหม มันเรียงชิดติดกันแบบนี้ เรามาดูน้ำบ้าง อนุภาคของน้ำเนี่ย มันจะเรียงตัวห่างจากกันใช่ไหม อ่ะ มันจะเรียงตัวห่างจากกัน ไม่เหมือน ไม่เหมือนกับ เอิ่ม ของแข็งใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้พอเรียงตัวห่างจากกันนะลูก มันจะมีช่องว่างระหว่างกัน นี่ มันจะมีช่องว่างระหว่างกัน แสดงว่าแต่ละอนุภาคเนี่ย มันสามารถเคลื่อนที่ไปซ้ายขวาหน้าหลังได้ เนาะ เมื่อมันได้รับความร้อนข้างล่างนะคะ มันได้รับความร้อนตรงนี้ ไอ้ข้างล่างเนี่ย มันจะร้อนใช่ไหม อนุภาคข้างล่างสีแดงๆเนี่ย มันจะร้อนก่อน พอมันร้อนปุ๊บ อ่ะ เราเรียนเรื่องความร้อนและก็การขยายตัวการหดตัวมาแล้ว เมื่อมันได้รับความร้อนใช่ไหม อนุภาคมันก็จะขยายตัวออกจากกัน ช่องว่างมันก็จะมากขึ้น แสดงว่าพอช่องว่างมากขึ้น มันก็จะมีปริมาตรเพิ่มมากขึ้นทำให้มันเบาใช่ไหม พอมันเบามันก็จะลอยไปสู่ข้างบน อ่า ลอยขึ้นไปแทนที่ไอ้สีฟ้าๆตรงนี้ ไอ้สีฟ้าๆนี้มันหนักกว่าใช่ไหมคะ สีฟ้าๆนี่มันหนักกว่า มันก็จะลงมาแทนที่ไอ้ตรงสีแดงตรงนี้ อ่า ไอ้ตรงสีฟ้าเนี่ยมันก็จะได้รับความร้อนจากเตา อ่า พอสีฟ้าได้รับความร้อนจากเตา มันก็กลายเป็นสีแดง แล้วมันก็ขึ้นไปแทนที่ อ่ะ มันก็หมุนวนอยู่อย่างนี้ ทำให้น้ำทั้งหม้อของเราเนี่ย มันมีความร้อนที่เท่ากัน นักเรียนสังเกตไหมว่า ไอ้ตัวอนุภาคเนี่ย มันเคลื่อนที่ได้ อ่า แต่ถ้าตัวกลางเป็นของแข็ง มันจะไม่สามารถพาความร้อนได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นการพาความร้อนเนี่ย อนุภาคที่เป็นตัวกลางเนี่ย จะอยู่ในสถานะของแข็งไม่ได้ เพราะว่าของแข็งเนี่ยมันเรียงชิดติดกัน มันไม่สามารถพาเคลื่อนที่ไปได้ เพราะว่าของแข็งเนี่ยมันไม่มีช่องว่างให้เกิดการเคลื่อนที่เนาะ เพราะฉะนั้นในการพาความร้อนเนี่ยจะได้เฉพาะอนุภาคที่อยู่ในสถานะของเหลวนะคะ แล้วก็แก๊สเท่านั้นนะคะอ่ะส่วนแบบสุดท้ายแบบสุดท้ายนะคะคือการการแผ่รังสีความร้อน หรือว่า heat radiation อันนี้มี A ตัวเดียวเนาะครูพิมพ์เกิน heat radiation คือการถ่ายโอนแบบไม่อาศัยตัวกลาง อันแรก การนำความร้อนมีตัวกลาง อ่า มีตัวกลาง ซึ่งตัวกลางเนี้ยอยู่ได้ทั้งสามสถานะเลย ไม่ว่าจะเป็นของแข็ง ของเหลว หรือว่าแก๊ส แต่ว่า การพาความร้อนเมื่อกี้ การพาความร้อนเมื่อกี้นะคะ จะใช้อนุภาค ตัวกลางได้เฉพาะอของเหลว แล้วก็แก๊ส เนื่องจากว่ามันต้องเคลื่อนที่พาความร้อนไปได้ ของแข็งจึงเป็นตัวกลางในการพาความร้อนไม่ได้ เพราะว่าของแข็งเคลื่อนที่ไม่ได้ เนาะอ่ะแต่อันเนี้ยเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ตัวกลาง เพราะว่าอะไร เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่ต้องใช้ตัวกลางไง ครูนี่ถามอะไรเนาะอ่ะเรามาดูตัวอย่างกัน เช่นพระอาทิตย์อ่ะดวงอาทิตย์นะคะ ส่องแสงมายังโลกของเรา ครูวาดโลกของเราก่อน นี่นะคะ โลกของเรา โลกของเราเนี่ย ที่เราเห็นอากาศหรือว่าชั้นบรรยากาศเนี่ย มันอยู่ในโลกนะลูก มันไม่ได้อยู่ข้างนอกโลกนะอ่ะถ้านอกโลกไปเลยอ่ะ มันไม่มีอะไรเลย สังเกตนักบินอวกาศป่ะที่เขาไปนอกโลกอ่ะ มันไม่มีอากาศที่จะพยุงตัวเขา เขาถึงลอยอย่างนั้น เนาะอ่ะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ การที่แสงส่องมายังโลกของเราเนี่ย มันไม่มีตัวกลางเลย ไม่มีแม้กระทั่งอากาศ ซึ่งอากาศเนี่ยมันเป็นตัวกลางที่อยู่ในสถานะแก๊สใช่ไหม อันนี้ไม่มีแม้กระทั่งอากาศเลยนะ เพราะฉะนั้นแสงมันจะส่องมายังโดยตรงที่โลกของเราเลย เนาะ อันนี้เรียกว่าการแผ่รังสีความร้อนนั่นเอง ก็คือไม่ใช้ตัวกลางนะคะ แต่ว่าในหนึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันสามารถเกิดการถ่ายโอนความร้อนได้มากกว่าหนึ่งอย่าง เช่นในสถานการณ์ที่ครูยกตัวอย่างมาเนี่ย มันเกิดทั้งสามอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการนำความร้อน การพาความร้อน หรือว่าการแผ่รังสีความร้อนนะคะ อ่ะ อันนี้เหล็กที่เขาเสียบ มาร์ชเมลโล่ เมื่อมันได้รับความร้อนใช่ไหม เหล็กมันนำความร้อนใช่ไหมคะ มันเป็นตัวนำ อ่ะ เมื่อเหล็กตรงนี้ได้รับความร้อนใช่ไหม ความร้อนมันก็ส่งไปเรื่อยๆ ส่งไปเรื่อยๆ จนมันส่งไปยังมาร์ชเมลโล่ทำให้มาร์ชเมลโล่เนี่ยร้อน อ่ะ อันนี้เรียกว่าการนำความร้อน เพราะว่ามันมีตัวนำใช่ไหมคะ ตัวนำอยู่ในสถานะของแข็ง อย่างที่สองก็คือการพาความร้อน พาความร้อนเราผิงไฟใช่ไหม ลมพัดมา ลมพัด ลมพัด อากาศนะคะ อยู่ในสถานะแก๊ส เนาะ อากาศอยู่ในสถานะแก๊ส พาความร้อนจากเปลวไฟไปโดนมาร์ชเมลโล่ ก็ทำให้มาร์ชเมลโล่ได้รับความร้อนได้เหมือนกัน อ่ะ ตัวกลางอันเนี้ย ก็คืออยู่ในสถานะของเหลว เอ้ย ไม่ใช่ อยู่ในสถานะแก๊ส ขอโทษทีค่ะ อยู่ในสถานะแก๊ส เนื่องจากว่ามันเป็นอากาศเนาะ อืม แต่ว่า แบบสุดท้ายก็คือการ การอะไรนะ แผ่รังสีความร้อน นั่นก็คือไม่ต้องใช้ตัวกลางใช่ไหม ก็คือเปลวไฟเนี่ยมันมาโดนมัชเมลโล่เองโดยตรง โดยที่ว่าไม่ต้องใช้ตัวกลางเป็นอากาศ หรือว่าเป็นตัวนำแบบนี้นะคะ เนี่ยเปลวไฟมันโดนมัชเมลโล่ ก็ทำให้มัชเมลโล่ร้อนได้เลยเนาะ มันก็มีประมาณอยู่เท่านี้เนาะ แล้วก็ฝากไปทบทวนเรื่อง อ่ะ mind map นี้นะคะ mind map นี้ อาจจะออกเนาะ แบ่งเป็นอะไรบ้างนะ การนำ การพา การแผ่รังสีความร้อน การนำจะต้องมีตัวกลางในการถ่ายโอน ตัวกลางเป็นของแข็ง ของเหลว และแก๊ส การพาความร้อนต้องใช้ตัวกลางด้วยใช่ไหม แต่ตัวกลางเป็นของแข็งได้ไหม ไม่ได้ จะต้องเป็นอนุภาคที่มันสามารถเคลื่อนที่ได้ก็คือเอ่อของเหลวแล้วก็แก๊สใช่ไหมคะ อืม อันนี้การแผ่รังสีความร้อนต้องใช้ตัวกลางไหมเอ่ย ไม่ต้องใช้เนาะ อ่ะ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย